สวัสดีครับ นี่คือ insight News สร้างสถิติแอปนนกุลทรงอิทธิพล ผู้ชมผ่านแอปเดียวรวมกันเกือบ สี่พัน ล้านครั้ง ฮือฮานนกุลชานนท์และแอฟ ทักษอรทำสถิติอึ้งมาก หลังตรวจพบการพูดถึงการชมผ่านการค้นหาแฮชแท็กแอปนนกุล แฮชแท็กแอฟ ทักษอร แฮชแท็กนนกุล แค่แอปพลิเคชันเดียวใน สี่ เดือน ก็กว่าไปแล้วรวม สี่พัน ล้านครั้งการเข้าชม สร้างความฮือฮาได้อย่างต่อเนื่องสำหรับคู่หวานอย่าง พระเอกนางเอกดังนนกุลชานนท์และแอฟ ทักษอร ที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็สร้างกระแสพูดถึงได้อย่างมาก ด้วยการถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์ ก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาเปิดใจชัดเจนว่ากำลังศึกษาเรียนรู้กันอยู่ ขณะที่ฝ่ายชายนนกุลก็รุกหนักยืนยันชัด ภาพอนาคตครอบครัวที่แฟนๆที่เชียร์คู่นี้รอคอย ก่อนที่ต่อมานั้นความเคลื่อนไหวของทั้งแอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตาไปซะหมดเรียกว่าไฟ follow ไม่ต้องออร่าในตัวเองมีพร้อมถูกจับตาอยู่แล้ว และล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลที่เรียกว่าแอฟ ทักษอรนนกุลชานนท์นั้นได้สร้างสถิติไว้อย่างน่าสนใจในเวลาเพียง สี่ เดือนกับ แฮชแท็กของทั้งคู่ แฮชแท็กแอปนนกุล แฮชแท็กแอฟ ทักษอร แฮชแท็กนนกุล ที่ภาพรวมนั้นเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะถูกพูดถึงเกิน หนึ่งหมื่น ล้านครั้งแน่นอน เพราะว่าเพียงข้อมูลจากแอปพลิเคชันดังอย่าง TikTok แฮชแท็กแอปนนกุล ก็พุ่งกระโดดไปมากถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านครั้งที่มีคนเข้าชมโดยข้อมูลระบุว่า เมื่อเข้าไปดูข้อมูลจากแฮชแท็กใน TikTok จากปลายกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฮชแท็กนนกุล ผู้เข้าชมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านครั้ง แฮชแท็กแอปนนกุล ผู้เข้าชมประมาณ สิบสี่ ล้านครั้ง แฮชแท็กแอฟ ทักษอร ผู้เข้าชม หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้ง ซึ่งเมื่อรวมแฮชแท็กแอฟ ทักษอร แฮชแท็กนนกุล แฮชแท็กแอปนนกุล ก็มีมากเกือบ สี่พัน ล้านครั้ง และคาดว่าจะยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยประมวลเวลาภายในเวลาแค่ สี่ เดือน ทั้งสองนักแสดงนั้นถูกจับตามองอย่างมาก จนทะลุสถิติให้ร้องว้าวเลยทีเดียว และถ้าลองหยิบทุกแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองคนมารวมดูในช่วงเวลาเดียวกันจากทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เชื่อเหลือเกินว่าจำนวนผู้ชมให้ความสนใจผ่านแฮชแท็กดังกล่าว หนึ่งแสนล้านก็ไม่น่าจะไกลเกิน เรียกว่าทรงอิทธิพลจริงๆ แฮชแท็ก Find Yourself แฮชแท็กแอฟ ทักษอร แฮชแท็กหารักด้วยใจเธอ แฮชแท็กนนกุลแอป แฮชแท็กแอปนนกุล แฮชแท็กนนกุล อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ